สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท กับช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเชลซีมี matchday ครับ วันนี้จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปการวิเคราะห์วิจารณ์ line up ที่คาดว่าจะลงสนามก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่วันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวครับที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีอะไรกันบ้างนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดานะครับแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับก็ดึกๆดูฟุตบอลแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามีความไม่สดชื่นนะฮะหรือว่าง่วงนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับรวมไปถึงฝากกิจกรรมดีๆของสิงห์ World of Football กันด้วยนะฮะใครอยากไป สนามซ้อมคอปแฮมไปเจอกับนักเตะเชลซีนะครับก็แนะนำเลยฮะให้สมัครกิจกรรมของสิงห์ World of Football ผู้ที่ชนะเลิศเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปเรียกว่าเตะฟุตบอลกับนักเตะเชลซีนะครับก็สนใจก็สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณกับ Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรกับ Suzuki Platinum Deal ครับดีลคุ้มขั้นสุดออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย90วันครับพร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทครับหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆครับตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่7เมษายนนี้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจฮะมีอะไรกันบ้างส่วนใหญ่ก็จะยังเป็นบทสัมภาษณ์นะครับก็โปเชตติโน่ครับออกมาพูดถึงผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่าคุณถูกตัดสินจากผลการแข่งขันแต่สถานการณ์ยังคงอยู่ตรงนั้นถ้าคุณไม่มีนักเตะที่เก่งที่สุดมันจะเป็นเรื่องยากเมื่อคุณเห็นผลการแข่งขันผู้คนวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าคุณแพ้ในเกมแต่คุณไม่เคยเข้าไปวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ครับก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผมเน้นไปที่การให้ข้อมูลที่ดีแก่สื่อเพื่อให้ทุกอย่างมีบริบทเพื่อให้ข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้หลังจาก7เดือนผมไม่พูดผมยอมแพ้กับสื่อครับ แต่ถ้าคนอยากจะเข้าใจก็โอเคครับถ้าไม่เราก็จะมีสมาธิเดินหน้าต่อไปและพยายามเอาชนะเกมต่างๆหลังจากผ่านไป7เดือนผมยังต้องอธิบายอธิบายและก็อธิบายอีก ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็พูดถึงนิโคลัสแจ็กสันครับที่ขยับไปเล่นปีกซ้ายเขาบอกว่าเขาดูสบายกว่านะครับมีความเร็วความสามารถในการเข้าถึงจากริมเส้นเขาแสดงให้เห็นในประตูที่เขาทำได้ว่าเขามาจากเส้นที่2หรือว่าเส้นริมเส้นนะฮะและทำประตูได้อย่างไรผมมีความสุขมากเพราะเขามีความมุ่งมั่นที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ หลังจากมาจากคัพออฟเนชั่นสิ่งสำคัญสำหรับเขาคือการฟื้นตัวและ การรู้สึกถึงการไล่ล่าของการทำประตูผมมีความสุขมากครับพอใจกับผลงานของเขามากๆขณะเดียวกันครับไซมอนจอร์แดนครับรายงานเรื่องที่เชลซี จะไม่ไล่โปเชตติโน่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ Financial Fair Play ครับ เขาบอกว่านี่เป็นการวิเคราะห์ที่โง่เกินไปครับผมหมายถึงสโมสรใช้เงินไปเป็นพันล้านปอนด์และคุณกำลังแนะนำว่าการจ่ายเงิน10ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าชดเชยกับเหตุผลที่พวกเขาจะโดน Financial Fair Play ผมคิดว่านั่นเป็นการวิจารณ์ที่งี่เง่านะครับพวกเขาไม่ใช่คนโง่ครับพวกเขาเป็นนักธุรกิจ พวกเขาอาจจะเตรียมตัวมาแล้วเหมือนคนอื่นๆในวงการฟุตบอลนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าจะปลดโปเชตติโน่เนี่ยเราต้องเสียเงิน10ล้านปอนด์แล้วกูเรื่อง Financial Fair Play เขาบอกว่าเรื่องนี้ ทีมงานท็อดบูลลี่กับเคลียร์เลคแคปิตอลเขาคิดมาแล้วนะครับต่อให้ต้องจ่ายค่าชดเชย10ล้านก็คงไม่โดน Financial Fair Play นะครับ ขณะเดียวกันแดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลครับบอกว่าไม่สำคัญว่าใครเข้าไปในนั้นที่เชลซีครับ นอกจากเป็นเป๊ปครับ อาจจะเป็นแบบนั้น แต่หากพวกเขาไล่พอชออกตอนนี้แล้วนำคนอื่นเข้ามาแทนพวกเขาก็ยังต้องเผชิญกับนักเตะเหมือนเดิมและบางปัญหา เขาซื้อมาเพื่อศักยภาพ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนผมไม่สามารถคิดขึ้นตัวอย่างได้ว่ามีสโมสรไหนเคยใช้เงินมากขนาดนั้นเพื่อซื้อนักเตะที่มีศักยภาพดีโดยไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้ ขณะเดียวกันฮะข่าวลือเรื่องการซื้อขายย้ายทีมมีอยู่บ้างนะฮะโรมาโน่รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นของนิโก้วิลเลียมส์ครับของแอตเลติกบิลเบาและรวมรายชื่อของนักเตะรายนี้ไว้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว คนนี้ก็เป็นน้องชายของอินยากิวิลเลียมนะฮะก็คือนิโก้วิลเลียมเป็นตัวริมเส้นนะฮะผมเคยบรรยายอยู่ทีหนึ่งก็จี๊ดจ๊าดใช้ได้ขณะเดียวกันโรมาโน่รายงานครับบอกว่าแม้จะมีรายงานจากแหล่งข่าวบางแห่งรายงานว่าเชลซีได้ตัดสินใจที่จะขายกาลาเกอร์แล้วแต่ยังไม่มีอะไรยืนยันสถานการณ์สัญญาของกาลาเกอร์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นสถานการณ์การขยายเพิ่มหรือขายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนนะสำหรับกาลาเกอร์โดยจากนี้โรมาโน่ยังรายงานว่าตำแหน่งของเตโกซิวาในตัวจริงของเชลซีตอนนี้อาจเป็นเรื่องที่น่าสงสัยหลังจากเขาพลาดเกมกับแอสตันวิลล่าในเอฟเอคัพแต่จริงๆแล้วเนี่ย โรมาโน่เองเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์นี้นะครับเรื่องของตำแหน่งในทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูวันนี้ฮะเตโกซิวาจะได้เล่นหรือเปล่า ขณะเดียวกันโรมาโน่รายงานบอกว่ามีการเคลื่อนไหวเริ่มขึ้นสำหรับเอียนแมสเทนแล้วนะครับเขามีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาที่35ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้มีความรู้สึกว่าแมสเทนและเชลซีเนี่ยจบลงแล้วอย่างน้อยโปเชตติโน่ในกรณีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับ โปเชตติโน่ก็จะเห็นอีกแบบแต่นี่คือสถานการณ์ในปัจจุบันพูดง่ายๆว่า ทุกอย่างขึ้นกับโปเชตติโน่นะครับแต่ดูแล้วผมว่าน่าจะโดนปล่อยตัวออกไปนะสำหรับเอียนแมสเทนนะครับ ขณะที่เดลิเมลครับรายงานบอกว่าโปเชตติโน่ มีความหงุดหงิด ที่ปัญหาการบาดเจ็บของเชลซีถูกละเลยอย่างไม่ยุติธรรมในการประเมินผลงานของทีมที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ จาคอบซินเบิร์กครับของการเดียนก็บอกว่าเชลซีไม่ได้วางแผนที่จะขยายสัญญากับเตียโกซิลวาเมื่อสัญญาของซิลวาหมดลงในฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันฮะมีข่าวที่ตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับมาจากฟุตบอลทรานเฟอร์ครับบอกว่าไบรตันเนี่ยพร้อมที่จะขายคารุมิโตมะออกจากทีมครับหลังจากที่ไปคว้าตัวอิบราฮิมออสมานครับโดยมีบาร์ซ่าแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดเชลซีครับที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับคารุมิโตมะนะครับก็ตีไว้เป็นลือได้เลยนะฮะสำหรับเรื่องของมิโตมะครับก็ อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่สื่อใหญ่ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับ นิโก้วิลเลียมหรือมิโตมะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงคืนนี้ครับน่าจะเป็นช่วงพักครึ่งหรือว่าหลังเกมเชลซีบุกไปเยือนพาเลสนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม DJPalm พสิทธิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด คุณเจชนาทิพย์ คุณเจนเจนรบ และคุณอินส์ชวัต วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ มาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล 2023 และ 2024 ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ 5 ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา 60 วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ 60 วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมาก ๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ 1 ถึง 16 ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี พร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดแล้ว ผมขอให้ทั้ง 3 คนสาธิต skill challenge ทั้ง 3 skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ 1 passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ 2 shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน QR Code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ